เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ซึ่งได้รับชมรับฟัง อยู่ทางบ้านณขณะนี้ อาตมาภาพ ขณะนี้อยู่ณวัดอรุณราชวราราม วัดอรุณราชวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร เป็นวัดสร้างขึ้นณ สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็อดีตเคยเป็นวัดที่สำคัญ ใน ครั้งหนึ่ง เพราะว่าวัดอรุณราชวรารามเคยเป็นวัดที่อยู่ ภายในพระราชวังเดิม ซึ่งพระราชวังเดิมถือว่าเป็นสถานที่ประทับ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็เป็นสถานที่ประทับ ของ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อสมัยที่ครั้งพระองค์ทรงเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช วัดอรุณราชวรารามถือว่าเป็นวัดที่ ใหญ่แล้วก็มีความสำคัญต่อ ประวัติศาสตร์บ้านเมืองมายาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นวัดที่ เมื่อสมัยครั้งที่ กรุงธนบุรีเป็นราชธานีถือว่าเป็นวัดที่อยู่ภายใน เขตพระราชฐาน แล้วก็เป็นวัดที่เคยมี องค์พระแก้วมรกต ประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้เมื่อครั้งที่ วัดอรุณราชวรารามเป็นวัดที่อยู่ภายในพระราชวังเดิม ซึ่งต่อมา หลังจาก กรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หลังจากพระองค์ปราบดาภิเษกขึ้นเป็น กษัตริย์ แห่งปฐมบรมราชจักรีวงศ์ พระองค์ก็ทรง ย้ายพระนคร จาก ฝั่งวัดอรุณราชวรารามไปไว้ฝั่งทางด้านทิศตะวันออก ฝั่งด้านทิศตะวันออกก็คือฝั่งทางด้านวัดพระแก้วณปัจจุบัน หลังจากที่พระองค์ทรงสร้าง ราชธานี เรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกต จากฝั่งวัดอรุณราชวรารามไปไว้ณ พระอุโบสถวัด พระแก้ว ซึ่งเป็นวัดที่ญาติโยมทั้งหลายรู้จักกัน โดยทั่วไป วัดอรุณถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญต่อ ประวัติศาสตร์ชาติไทยมาเป็นระยะเวลายาวนาน แล้วก็มีพระพุทธรูปสำคัญสำคัญ หลายองค์ ซึ่งได้อัญเชิญมาไว้ที่นี่แล้วก็ วัดอรุณก็เป็นวัด ที่เป็น สถานที่ท่องเที่ยว มี ฝรั่งจากหลากหลายประเทศเข้ามาท่องเที่ยว ดู สถานที่สำคัญสำคัญเช่นพระปรางวัดอรุณ พระพุทธรูปภายในพระวิหาร แล้วก็ พระพุทธรูปภายในพระอุโบสถ จะเห็นได้จากด้านหลังก็จะมีนักท่องเที่ยว เข้ามาไหว้ พระเข้ามา ชมพระปรางวัดอรุณ พระปรางวัดอรุณนี่ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญอันดับต้นๆนะ ของประเทศ เพราะถือว่าเป็น โบราณสถานที่สำคัญประจำชาติไทย เหมือนกับโบราณสถาน ของวัดต่างๆเช่นวัดพระแก้ววัด พระเชตุพน แล้วก็วัดอื่นๆอีกมากมายซึ่ง มีโบราณสถานที่สำคัญสำคัญ นักท่องเที่ยวพอเข้ามาเดินทางเข้ามาก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้โบราณสถานเหล่านี้ ดังนั้นวัดอรุณจึงถือว่าเป็นวัดที่ มีความ เป็นมาที่ยาวนานและเก่าแก่ แล้วก็เป็นวัดที่บุรพกษัตริย์ได้ ทรงสร้างไว้เป็นอนุสรณ์ให้กับ ชาวไทยรุ่นหลังได้ระลึกนึกถึง พุทธบารมีของบุรพกษัตริย์ซึ่งท่านได้สร้าง สมไว้ให้เรา ซึ่งเราเป็นคนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้ เห็นเป็นอนุสรณ์ แก่ชีวิต วันนี้ถือว่าอาตมาภาพได้มา เล่าถึงประวัติโดยย่อๆของวัดอรุณราชวรารามให้ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังพอสมควรเจริญพร